สวัสดีค่ะเด็กๆ เช้านี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์กันนะคะ นักเรียนฟัง YouTube ที่ครูน้อยส่งให้นะคะ แล้วในหนังสือเรียนนะคะ มันจะมีแบบฝึกหัดด้วยนะคะอยู่หน้าไหน เดี๋ยวครูน้อยบอกนะคะลูก วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ อยู่หน้าที่ 25 นะคะไหนนักเรียนทำความเข้าใจนะ ดูจาก YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็หน้า 26 นะคะ ส่วนหน้า 27 นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ หน้า 27 นะคะ หน้า 28 นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อหานะคะ ไม่ต้องทำนะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้นะคะ หน้า 30 นะคะ หน้า 31 นะคะ แล้วนักเรียนก็มาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 32 ในหนังสือเรียนนะคะ โอเค อันนี้ในหนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ หน้าที่ครูน้อยบอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ ต่อไปในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีชมพูนี้นะคะ นักเรียนฟัง YouTube ที่ครูน้อยอัดให้ไปเมื่อกี้นะคะ นักเรียนจะเข้าใจเสร็จแล้วเรียนดูตัวอย่างนะคะ หน้า 14 เนาะ หน้า 14 การเปรียบเทียบจำนวนแบบที่ 1 นะคะ แล้วนักเรียนก็มาทำแบบฝึกหัดหน้านี้นะ หน้า 15 นะคะ หน้า 15 หน้า 16 นะคะ แล้วก็การเปรียบเทียบอีกจำนวนหนึ่งอยู่อีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้า 17 นะคะ การเปรียบเทียบใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ แล้วก็หน้า 18 ก็คือทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้อาจจะเยอะหน่อยเนาะ หน้า 19 นะคะ เช้านี้เนาะอาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวไม่เอานะคะ ถึงแค่หน้า 19 นะคะสำหรับเช้านี้เนาะทำคณิตศาสตร์กันนะคะโอเคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ